Genetic Talk ไขความลับพันธุกรรม ให้ความรู้ความสนุกไปพร้อมๆกัน Chapter 1 ทำไมโครโมโซมถึงเรียกว่าแผนที่ของชีวิต สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genetic Talk ไขความลับพันธุกรรม ตอนแรกนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของโครโมโซม หรือแผนที่ของชีวิต ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของเรา มาเริ่มกันเลยนะคะ โครโมโซมคือโครงสร้างในเซลล์ที่ประกอบด้วย DNA และโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่เก็บข้อมูลพันธุกรรมของเรา ให้ง่ายๆคิดว่าโครโมโซมเปรียบเสมือนหนังสือคู่มือชีวิตที่บรรจุข้อมูลสำคัญจากพ่อแม่ของเรา และถูกส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวโครงสร้างของโครโมโซมประกอบด้วย DNA ที่พันรอบโปรตีนฮิสโตน ซึ่งเรียกว่านิวคลีโอโซม คล้ายกับการพันสายเชือกรอบแกง ซึ่งช่วยให้ DNA มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง หน้าที่หลักของโครโมโซม 1. เก็บข้อมูลพันธุกรรม DNA ในโครโมโซมมีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการสร้างโปรตีนและควบคุมการทำงานของเซลล์ โครโมโซมมีบทบาทในการควบคุมกระบวนการต่างๆในเซลล์ เช่น การแบ่งเซลล์และการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อม 2. ถ่ายทอดข้อมูล เมื่อเซลล์แบ่งตัว โครโมโซมจะถูกจำลองและแบ่งส่งไปยังเซลล์ลูก ทำให้ข้อมูลทางพันธุกรรมถูกส่งต่ออย่างถูกต้อง 3. การควบคุมการทำงานของเซลล์ ตัวอย่างภาพประกอบภาพโครงสร้างของโครโมโซมในเซลล์ที่แสดงให้เห็นนิวคลีโอโซมและการจัดเรียงกันเป็นโครโมโซมที่เป็นเรียบร้อย ทุกคนคะเรามาฟังตัวอย่างที่ชัดเจนกันนะคะ โครโมโซมในเซลล์มนุษย์มีจำนวน 46 โครโมโซม ประกอบด้วย 23 คู่ ซึ่งแต่ละคู่มีข้อมูลเฉพาะที่กำหนดลักษณะทางกายภาพและการทำงานของร่างกาย เช่น สีตา สีผม และความสามารถในการต่อสู้กับโรค และโครโมโซมในพืช พืชบางชนิดมีจำนวนโครโมโซมที่แตกต่างกันไป ซึ่งสามารถนำพาไปสู่ความหลากหลายทางพันธุกรรม และความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อม ตัวอย่างเช่น ข้าวสาลี่ที่มีโครโมโซมในระดับพอลิพลอยด์ซึ่งส่งผลให้เกิดลักษณะขนาดของต้นและผลผลิตที่แตกต่างกันไปการทำงานของโครโมโซมเป็นการรับรองว่าข้อมูลทางพันธุกรรมจะถูกส่งต่ออย่างแม่นยำและเป็นระบบ นั่นคือเหตุผลที่เราเรียกโครโมโซมว่าแผนที่รหัสชีวิตที่ช่วยนำทางให้กับการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนลองคิดกันดูนะคะ ทุกคนคิดว่าโครงสร้างของโครโมโซมช่วยให้การถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมมีความแม่นยำได้อย่างไร เราจะให้เวลาทุกคนคิดและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Genetic Talk ไขความลับพันธุกรรม EP แรก วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจความหมายของโครโมโซม และบทบาทสำคัญของมันในชีวิตเรา แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ